นี่คือเพลงที่ฉันร้องให้เธอเป็นแทนคำว่ารัก ที่จะมีให้เธอเท่านั้น ฉันไม่รู้ไม่ได้ตั้งใจ ยังไม่ไหวความเหงามันร้องก่อน ไม่ลืมมาใคร
หลังจากนี้น้องๆ ก็จะเตรียมตัวกับคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของพวกเขานะคะ ที่จะเกิดขึ้นในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ค่ะ
ในคอนเสิร์ตใหญ่ของเรานะครับที่ Impact Arena เนี่ยจะมีความพิเศษตรงที่เราจะได้มีแขกรับเชิญ ซึ่งแขกรับเชิญของเราเนี่ยถ้าคุณผู้ชมติดตาม True AF9 มาก็จะได้รู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้ว ซึ่งมันแน่นอน
จะเป็นรุ่นพี่ AF ก็คือพี่ซานีพี่เต๋าและพี่คชาค่ะ ใครดูกรุงเทพเราต้องไปดูขอนแก่นด้วย ไม่งั้นจะไม่ครบ
มันจะเป็นภาคมันจะเป็นเหมือนหนังครับภาคสองแล้วภาคสองก็ย่อมสนุกกว่าภาคหนึ่ง
ไม่ได้ ต้องสนุกเท่ากันสิ
สนุกเท่ากัน
สนุกคนละแบบดีกว่า
คอนเสิร์ตที่กรุงเทพนะคะ ก็จะมีพวกเรา 6 คนที่ได้โชว์ซิงเกิลแรก และอีก 6 คน ซึ่งเป็นใครไม่บอก อีก 6 คนแสดงที่ขอนแก่น
ที่สำคัญเนี่ยจะมีการพลิกบทบาทขึ้นบนเวทีด้วย แต่ไม่รู้ว่า part ไหนต้องติดตามเอาเอง
เตรียมตัวไปมันกับพวกเขาทั้ง 12 คนได้กับคอนเสิร์ตนี้นะครับ True AF9 เกินคาด ในวันที่ 27 ตุลาคมนี้ Impact Arena เมืองทองธานี แล้วก็วันที่ 4 พฤศจิกายน ที่ตลาดต้นตาลจังหวัดขอนแก่นนะครับ มีต้อง